ยังไงถึงแล้ว
ร้อง
Happy Beach Happy ไหมครับ
Happy มากค่ะ happy สุดๆไปเลย
รางวัล ของพวกเรา ตอนนี้ก็ออกจากเกาะเตียบ เดินทางย้อนกลับขึ้นมาครับ ทางเข้าเกาะเตียบสองกิโลเมตรนะครับ ก่อนถึง ก็จะ มากางเต็นท์กันต่อที่ Happy Bar ซึ่งจะมีจุดชมวิว เราต้องปีนเขาขึ้นไป แต่ทางเข้าเนี่ยก็จะเป็น เป็นดินเป็นสวนนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงถ้าเกิดว่าฝนตก แต่ พอไป ถึงสถานที่น่าจะ ไม่ผิดหวัง ไป
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ต้องบอกก่อนนะครับว่าทางเข้าของ Happy Bar เนี่ยมันเป็นซอยติดกันเลยสามซอย ซึ่งเราจะเข้าซอยไหนก็ได้นะครับ
สวัสดีครับ ลมอะไรพัดมาทางนี้
หลังจากที่เหน็ดเหนื่อย กับการกางเต็นท์ เดี๋ยวก็ก่อนที่จะไปดูสภาพเต็นท์ มาดูอาหารของที่นี่ก่อนดีกว่า
อันนี้เป็นเมนูเด็ด Happy Bar นะคะ
ครับ
เมนูปลาเงี้ยนค่ะ
บางเนี่ย
ใช่ค่ะ กินแล้วจะแรงดีมากๆเลยค่ะ ไม่แพ้หอยนางรม
มันคือปลาอะไรครับเนี่ย
คือปลาอินทรีค่ะ
แล้วรอบแรกที่มามันคือปลาอะไร
มันคือปลาอกกะแลปลาหลังเขียวใช่ค่ะใช่
ปลาออกกระแลอ๋อ
ปลาอกกะแลก็เป็นปลาที่ที่เชฟญี่ปุ่นเขาเอาไปทำซาซิมินะพี่แต่หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกเรียกอะไร
อ๋อ
ส่วนปลาลิ้นหมาของพี่อ่ะเขาเรียกอะไรนะ ปลาฮิราเมะ
อ๋อ
ญี่ปุ่นโลสามพันนะ
อืม
ใช่ แต่ว่าเนี่ยขายจานละร้อยเองสั่งได้อีก
อืม
สั่งได้อีก
บอกว่านี่เลยคือเมนูแนะนำ แต่แนะนำหลายอย่างอาหารพื้นบ้านเขาก็ใช้ได้แต่คืออันเนี้ย
ได้ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ซาซิมิ ตอนนี้สำหรับที่นี่ อุปสรรคที่สุดยอดเลยก็คือ ลมกับความร้อนครับ สุดยอด กางทาร์ปไม่ได้เพราะว่า สมอมันก็กลางๆไม่ได้ใหญ่มากมันก็เลยเอาไม่อยู่ดีที่มันมีพวกท่อนไม้พวกอะไรเยอะก็เลยเอามาผูกกันเอามาผูกไว้ แต่ร้อนเนี่ยสุดยอดเลยตอนนี้บ่ายสามแล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้จริง จริงๆปกติตอนบ่ายก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะมันร้อน แต่ที่นี่มันร้อนเกินสี่โมงห้าโมงไม่รู้ว่าจะได้ทำอะไรให้เรียบร้อยหรือเปล่า โคตรร้อน แต่สวยครับ น่าสงสารมาก มันร้อนแบบ ต้องผึ่งแอร์ไมเกรนขึ้นกันเลยทีเดียว มาเจาะหอย คือหอยอะไรครับ
หอยมันเหมือนตระกูลเดียวกับหอยนางรมเนี่ยแหละค่ะพี่แต่อันนี้มันเกาะตามโขดหินไงถ้าหอยนางรมเขาจะห้อยใส่เชือกไว้
อืม อ๋อ
เลี้ยงตามลำพังใช่ไหมคะ ฮะเจ็บแล้วพี่แต่ต้องใส่รองเท้า นี่ไงแต่เราต้องเลือกตัวใหญ่ๆนะ
อ๋อ อันนี้คือ
เนี่ย
อันนี้คือมีหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเนี่ยมีเนี่ยเหมือนเรา ใช่แต่พี่ต้องพี่ต้องเจาะเจาะตรงปากมันนะเพราะไข่อ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ดู เนี่ย อืมใช่
อ๋
ถ้าช้อนมา
อ ช้อนช้อน
อันเนี้ยเราพอแล้วเราเอาเราเอาน้ำใส่ไว้นะ เพราะว่ามันต้องแช่น้ำ แล้วเราก็แค่แคะมัน เอาเอาตรงนี้มันอะเนี่ยกามมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราแคะตรงแข็งๆแล้วมันก็ออกมาเลย
อืม
อ๋อ
แต่เวลาพี่เจาะพี่จะต้องพยายามเจาะตรงนี้ เจาะตรงปลายมันนั่นเนี่ยคือปากตรงเนี้ยไข่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไข่หาปูเปียกมาแล้ว เนี่ย
แล้วแผลกู
แล้วก็ไอเนี่ยงัดมัน งัดตรงที่เราเจาะเราไม่ใช่ต้องเจาะให้มันรูใหญ่นี่ เจาะนิดเดียวให้พอมีรูแล้วเราก็งัด อืมคราวเนี้ยเราก็มาตัดตรงกลางมัน
อืม เมื่อกี้แอบเดินไป ตรงโขดตรงนู้น ไปดูพี่เขาเจาะหอยเจาะหอย เขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อยหอยเหรอ เฮ้ย ใช่เปล่า เออเมื่อกี้ตรงนั้นเขาต่อยหอย <laughs> ใช่เหรอเขาเจาะหอย
ถ้าใครได้ลองมาที่ Happy Bar แล้วครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ปีนเขาขึ้นไปบนจุดชมวิวนะครับ บนยอดเขานะฮะซึ่งถ้าใครมาแล้วเราไม่ได้ปีน ผมบอกเลยว่ามาไม่ถึงครับ
วอร์มวอร์มวอร์ม
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนเขา
วอร์มวอร์มวอร์มก่อน ไม่ได้ออกกำลังกายเลยมากี่เดือนแล้ว
นี่เป็นทางขึ้น ที่ เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรวะ
คิชฌกูฏ
เขาอะไรวะเนี่ย
เขา Happy Bar
เออ ตรงถ้ามา Happy Bar
อุ้ยเฮียสะดุด
ใครที่มา Happy Bar ตรงนี้เลยครับ ต้องขึ้นมาที่จุดชมวิวเดินขึ้นเขานะฮะ เป็นจุดวัดใจเลย ใจกล้าก็ตามมาครับ ค่อยๆขึ้นไป
จุดชมวิวที่นี่ก็จะอยู่บนยอดเขาของเขาหาดทุ่งยางนะครับ
ลื่น
เป็นยอดเขาเล็กๆที่อยู่ที่หาดทุ่งยางเลย
ไหน อ้อมไปทางซ้าย
ขวาเปล่า
ใช่ไหน
ซ้าย นี่
เออเนี่ยแหละกุฏิ มาถึงกุฏิปุ๊บ ก็ อ้อมขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายใจไม่ทัน
ฮะ
เส้นทางขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะเดินตามเชือกขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงสุดยอดของเขาได้เลยนะครับ ตอนนี้ไม่หลงแน่นอน
ใช่เหรอ
ใช่
ตรงนี้สูงหน่อย ตรงนี้มันปีนขึ้นไปชันหน่อยประมาณเกือบเก้าสิบองศา
ใช่เหรอ
ตรงนี้แบบว่าเก้าสิบองศาจุดหนึ่งแล้ว เฮ้
ต้องจับให้มั่นก่อนก่อนก่อนจะขึ้นนะ
เออ
โอ้ยเหี้ยหลังกระแทก หิวน้ำมา ได้ปะ ไม่ได้ หิวแขวนเอาน้ำ
ทิ้งไว้ทิ้งไว้เดี๋ยวขึ้นเอง
ไม่น่าหรอกป๊า
ฮะ คนต้องสู้ หัวกระแทกไปดิ
โอ้ยทุกคนข้างหลังกระแทกกูหัวแทก อุ้ยขี้เจ็บอ่ะ
ฮะ
โอ้ย
เออ
เฮียต้นงิ้ว
ถึงละ
ตอนขึ้นนะครับ โอ้โห มันทุลักทุเลมากด้วยร่างกายที่มันไม่ได้ออกกำลังกายมาเลยอ่ะ แต่พอขึ้นมาแล้วอ่ะ ด้วยภาพข้างหน้าครับ วิว สามร้อยหกสิบ องศาที่เราเห็นนะครับ
ขอถ่ายข้างหลังอย่างเดียวได้ปะ
มันทำให้หายเหนื่อยไปปลิดทิ้งเลยโอ้โห
ข้างหน้าไม่ได้แล้วจริง
มันแบบสวยแบบสุดยอดมากครับ
รางวัล ของพวกเรา เราก็ขึ้นมาถึง ก่อนพระอาทิตย์ตกนะครับ สุดยอด ใช้เวลาประมาณ สิบห้านาที ขึ้นมา มีช่วงชันๆที่ประมาณเก้าสิบองศาเลยสองช่วงนอกนั้นก็เกือบๆสุดยอดดูวิวดิ มือสั่นหมดเลย หลังจากที่ เหน็ดเหนื่อย และหมดแรงจากการปีนเขา ก็มาลงเอยกันด้วย กิน บอกเลยว่า ใครที่แวะมาที่ชุมพรอ่ะ เกาะเตี่ยเป็นที่ที่ต้องแวะมากินเลย นี่ยิ่งกว่ามิชลิ นอีก
Happy Bar
ยางเหรอ
อืม ยิ่งกว่ามิชลินห้าดาวอีก
ห้าดาวเลยเหรอ
ห้าดาวเลยอร่อยจริงต้องแวะมาเลยอ่ะคือจะไม่แวะมากางเต็นท์แวะมาเที่ยวมากินอาหารอย่างเดียวก็ได้สุดยอดเลย อาหารพื้นบ้านเนี่ยลูกมุดลูกมุด อืม แม่หาไปเถอะใต้เตียงสามวันอะไม่ออกมาเลย <laughs> มุดไม่เลิกเลย <laughs> อร่อยจริงอร่อยจริง อืม
เป็นมุกที่เขาเข้าใจกันสองคน ขำกูขำงู
มีมีแบบว่าตบขำตัวเองอีกทีหนึ่งด้วยนะ
ปลาวันเหยียบปาก
ปลาอินทรีแบบแน่นปึ๊กเลยอ่ะอืม
ฉีกอันนี้ให้หน่อย
ถ้าเป็นถ้าเป็น
แสบปากเลย
เออ
แสบปาก แล้วเราหลับอ่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นสาวๆนี่ประมาณแบบว่าสิบเจ็ดสิบแปดแต่เนื้อกำลังแน่นแน่นๆอ่ะ
เผ็ดแกงส้มเนี่ย
มันกินได้ด้านเดียวหรือเปล่า
ใครเขากินด้านเดียวเขาจะบ้างมาทำไมสองด้านล่ะคะ
กั้งมันน้อยมาก
อร่อยทุกอย่างเลยอร่อยจริงๆ โคตรอร่อยอร่อยมากอร่อยแบบโอ้โหโคตรมันอะไรอร่อยขนาดนี้ว่าแม่งอร่อย อร่อยอะไรไม่ได้โก้เลยครับ มาอีกแล้วตามด้วย ใบอะไรนะ
ใบเหลียงผัดไข่
ใบเหลียงใบเหลียงผัดไข่
เอาไปโชว์เอาไปโชว์
ปลานี่ปลาหมึกไข่ต้มกะทิ อืม ปลาหมึกไข่ต้มกะทิ
มาใต้ไม่กินได้ไง
ต้องออกมาใต้ต้องกินเหลือนี่
เหลียง
ใบเหลียง
ใบเหลียง
ใบอะไรนะ
เหลียง
ไม่เหลียงไม่เหลียง
ใบเหลียง ใบเหลียงผัดไข่
อย่าตักเข้าปาก
เผ็ดอะไรเนี่ย
อุ๊ย
แกงส้มยังเผ็ดอยู่เลย
เผ็ดไอ้เนี่ยแกงส้มอ่ะแล้วมันกูกินเข้าไปคำแรกอ่ะเพดานมันไปแล้ว
เหมือนต้มข่าเลยเธอต้มไหมเนี่ยต้ม
มันร้อน
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่อ่ะ
อืม อืมใบเหลียงอร่อยใบอะไรวะใบเหลียง
ใบเหลียง
ใบเหลียงอร่อย
กินกับข้าวที่นี่แล้วนึกถึงคุณแม่เลยอ่ะ
อืม
ตอนกับที่ทำกับข้าวให้กินอ่ะ
แม่อะไรอ่ะ
อืม
แม่ไข่ แม่ทำให้เธอกินด้วยเหรอ
มาม่าปลาป๋องไข่
จะนึกถึงมาม่าปลากระป๋องไข่เลยเหรอ
คืนนี้ก็ นั่งบรรยากาศชิลๆฟังเพลงที่บาร์ Happy Bar กับอาหารอร่อยๆ
สำหรับค่ำคืนที่นี่นะครับ พวกเราก็สนุกและอร่อยกับอาหารสำหรับมื้อค่ำของที่นี่มากนะครับ ยังไงเจอกันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีตอนเช้า ยังอยู่กันที่ หาดทุ่งยาง กับเมฆฝน ที่ครึ้มมาก แล้วก็ ตอนนี้จะเก้าโมงแล้ว ยังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลย ฝนตกปล่อยๆ ก็เป็นวันสุดท้ายที่ จะต้องเตรียมตัว กลับบ้านนะครับ เพราะว่า มีธุระ เร่งด่วนเข้ามานิดนึงนะฮะ ก็ คงไม่ได้ไปต่อ แต่ ยังไงทริปใต้เราก็ ยังคงอยู่นะครับ รอบหน้ามาก็จะ ต่อลงไปเรื่อยๆนะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะ แต่ มันทะลุเมฆมาไม่ได้เลย เห็นแต่แสงอย่างเดียวตอนนี้
และเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งทริปเลยที่พวกเรา ประทับใจมากนะครับ ทั้งสวยท้าทายนะฮะแล้วที่สำคัญเลยก็คือวิวข้างบนนะครับ ถ้าใครมาที่นี่แล้วต้องไม่พลาดที่จะขึ้นมาชมนะครับ แล้วก็อาหารที่นี่อร่อยมากๆนะครับ ยังไงทริปใต้ตรงนี้ครับ เราไม่จบแค่นี้แน่นอนนะครับ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อ ยังไงก็ฝากช่องคนตื่นเต็นท์แคมปิ้งไว้ด้วยนะครับ
เอาอะไรก่อนนะ ข้าวก่อนนะ ข้าวคาเฟ่
ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องคนตื่นเต็นท์แคมปิ้งด้วยนะครับ ฝนตกแล้วตอนนี้